โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับกันมาอีกแล้วกับ map Toilet Tower Defense ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นสักพักมันก็อัปเดตเป็นธีมฮาโลวีนละ แล้วก็มีด่านใหม่ มีให้เก็บ candy นะครับ ขั้นต่ำใช้เท่าไหร่ ห้าร้อย ผมมี ยี่สิบสี่ นะ คือผมลองไปเล่นด่านพวกนี้ละ คือผมลงคนเดียวไม่ผ่าน สงสัยต้องหาทีม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปสุ่ม unit เพราะว่าผมมี หกพันสองร้อย เหรียญ ได้มาจากการ เอ เอฟ เค นะ ตรงนี้ คือผมไม่ได้เข้ามาเล่น แต่ว่าผมเข้ามา เอ เอฟ เค มา อันนี้มี auto sell แล้วนะ คือเราไม่ต้องไปนั่งขายเองเหรอ งั้นขายเอา basic กับ uncommon ขายไป ไปครับ สิบ ตัว เฮ้ย epic ว้าว Large ที วี Man นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม damage มัน หนึ่งร้อย เต็ม max แต่ว่าตัว ที วี Woman ห้าร้อย อ๋อ แต่มันตีรัวอยู่ ไปครับ เฮ้ย Legend มาว่ะ ว้าว โอ้โห damage เท่าไหร่วะเนี่ย เออ มันต้องอย่างนี้ดิวิแต่ cooldown ตีนานอยู่นะ มาเด้ โอ้โห อันนี้เกลือแล้วนะ มาเด้โอ้ epic มาเยอะว่ะ อันนี้ระดับ mythic ใช่ไหม แต่ว่าผมว่า mythic นี่ออกยากอยู่นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ฮึบ โอ้โห ฮึบ โอ้โห เกลือละ <laughs> ตอนนี้เกลือจะจัด รอบสุดท้ายครับ โบะโอ้โห ไม่เป็นไร เราได้ตัว Legend มาอยู่นะ อ้าว เดี๋ยว ทำไมมันมีสองตัว อ้าว ได้ตอนไหนวะ ทำไมไม่เห็น เออ เราสามารถเอาไป trade ได้ แต่ว่าผมไม่รู้ไงว่าเอาไป trade กับตัวอะไรดี ใครมีข้อมูลอันนี้ Secret Agent เอาไปแลกกับตัวอะไรดี หรือยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาด่านใหม่ ไม่มีคนลงเลยอะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอไปเล่นๆก่อน คือด่านนี้ผมยังไม่เคยลง ผมเคยลงอีกด่าน แล้วไม่ผ่านก็ไม่ได้มาลงต่อ วาง ที วี Man ไว้ครับ เพราะว่าเรามีแค่สองร้อยเฮ้ยทำไมเลือดมันดูน้อยกว่าเดิมอะหรือว่าคิดไปเองวะ คือผมเคยเล่นอีกด่านหนึ่งแล้วมันดูยากกว่านี้ อันนี้ถึงจะมีมอนหลุดแต่ว่าไม่ได้หลุดเยอะ อัปเกรดไปเลยครับ คุ้มไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเกรดไปแล้วอะเฮ้ยได้อยู่วะ เฮ้ย มันต้องอย่างงี้ สวยสวย skip wave เลย ต้องเรียกสามร้อยสวยสวย น่าจะพอโซโล่ได้อยู่ เมื่อไหร่ map นี้จะมีคูณคูณสองให้มันเร็วขึ้น หรือเติมก็ได้ เติมเป็น game pass เราก็จะเติม เพราะว่ามันช้าเกินขี้เกียจรอ เฮ้ย มันก็มีแววจะหลุดเยอะอยู่นะ เฮ้ย เรามี Large ที วี Man นี่ว่า skip wave ไป ตังค์ไม่พออยู่ดี รอ skip wave ปุ๊บ เรียกตัวนี้ออกมา ต้ม เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันก็ตี ไม่ได้แรงขนาดนั้น เราต้องเรียกตัวตึงของเราครับ Secret Agent จะเรียกยังไงวะน่ะบ้านเหลือสิบ ตีมาเลยเพื่อน เฮ้ย stun ด้วยเหรอ ไม่ใช่ มัน stun เรา <laughs> เราไม่ได้ stun มัน เอื้อ แต่ว่าได้อันนี้อยู่นะ candy เพื่อนลงเปล่า มามามา ลงด้วยกันเนี่ย ลงด้วยกันไปได้ไกล ไม่ลง แต่ผมสงสัยตัวนี้ว่ะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปลงธรรมดาก่อน ผมจะลองไอ้ตัวนี้ เฮ้ย เพื่อนกำลังจะไป ไปด้วย เฮ้บ อ้าว ไปทันปะเนี่ยเฮ้ยสามคนพอดี อ้าว เอาอะไรวะ ไปด้วยกันเพื่อนไปด้วยกัน สี่คนไปเลย เอาสรุปไปไหมเนี่ยหรือว่ารอก่อน รอโหลด รอโหลด อ๋อ นี่ไง ไปละ โหลด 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 เอาระดับ easy ระดับ rare ไม่ไหวหรอ เอา rare ไหมเพื่อน easy ก่อนก็ได้ นี่ ตัวนี้เฮ้ย ตีไกลว่ะ Surveillance Camera Woman เฮ้ย ไอตัวนี้มันระดับ Legend อยู่หรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้มันดีอยู่ เฮ้ย เราเจอตัวนี้เรา Secret นี่ได้แล้ววะ ตีใกล้จังวะ เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน ปึ๊บ แต่ว่าตีนานนะ แต่ว่าดู damage <laughs> เดี๋ยว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้ ตีเป็นแสน แต่ว่าตีนาน แสดงว่าเราควรวางมันไกลๆ ให้แบบเป็นพวกบอสที่มันหลุดออกมา ส่วนไอ้มอนกากๆนะก็ให้พวกนี้เก็บไปอย่างเงี้ย เฮ้ย เพื่อนมีแต่ตัวตึงว่ะ เพื่อนมีแต่ตัวตึงทำไมมันไม่ลง <laughs> มันลงระดับ easy นี่ครับ อัปเกรด ต้ม อ๋อ นี่มันบวกแค่ห้าหมื่นนี่นะครับ ถ้ามีมอนหลุดมา เดี๋ยวตัวนี้เก็บ แต่ว่ายังไม่ได้ดูตัวนี้มันตียังไงอะ มอนไม่หลุดมาสักที เฮ้ย เหมือนจะเกือบจะหลุด เอ้ย เกือบจะหลุด ยังไม่ถึง อันนี้มันระดับ easy นี่หว่า มอนน่าจะไม่หลุด วางไว้ตรงนี้ปึ๊บ อ้าววางไม่ได้ limit แล้ว อ้าว วางได้ตัวเดียว <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมยอมขายก็ได้ ผมก็อยากเห็นว่ามันตียังไงอ่ะปึ๊บ เหมือนจะได้ยินเสียงมันกด มันกดปุ่มแล้วคือจบเลยเหรอ โอ้ดูดิ เพื่อนมีไททันทีวี มีแต่ตัวไททันเรายังไม่มีเลย เราก็มีตัวนี้ลัก <laughs> อย่างน้อยเราก็มีลักทีวีแมน อัปเกรดไปเลย max แล้วครับ ตีสองแสนทุกสามสิบวิ เรามาดูลักทีวีนะ อัปเกรดไป ปึ๊บ ยังอัปเกรดได้อีก แต่ว่าเอเย่นเราเลเวลสามคือจบ อัปเกรด โอ้ยังไม่ max อัปเกรด โอเค max ละ ศูนย์จุดหนึ่ง ตีหนึ่งร้อยเฮ้ยแต่ระยะมันกว้างเลยนะ น่าจะพอใช้ได้อยู่ เฮ้ยกดปุ่มดิ <laughs> อ้าวได้ยี่สิบด้วยเหรอ เล่นโหมดธรรมดา เฮ้ยเพื่อน play again เอาดิ เพื่อนเอานี้ดิ normal medium medium เออ เฮ้ย skip wave รัวๆเลยเหรอเพื่อน มันหลุดแล้วเพื่อน <laughs> เอาไง เราตัวไหนก่อนดีอะ เอาลากไปเลยไหม หรือว่าเอา ที วี Woman ให้มัน slow slow ก่อนนะ นี่ได้อยู่เพื่อน อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว พวกเรามีตัวตึง วางลากไว้สักตรงนี้แล้วกัน เผื่อมอนหลุดก็จะได้ตีเส้นนี้ได้ นี่ครับ เดี๋ยวเราวางเอเย่นไว้ ตรงนี้แล้วกัน ตัวไหนหลุดมาเจอนะ เอาเฮ้ย อย่าเอาพวกนี้หลุด <laughs> พวกนี้หลุดตีได้แค่ตัวเดียว แล้วจากนั้นก็จะ cooldown นาน เฮ้ย หลุดมาเพื่อนมันหลุด ทำไมมันหลุด นี่กดปุ่มเดียวจบ เหมือนจะไม่มีตัวหลุดมาแล้วนะ นายไม่ได้ทำอะไรแล้วเพื่อน เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เรา อ่ะ ขายปุ๊บ มาตั้ง ตุ๊ดตุ๊ด ขายอีก แล้วก็ตั้ง ตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้ได้ไหมอ้าว จบแล้ว เออ ลงด้วยกันสิ ผ่านไหมว่าสองคน skip wave เพื่อนจะได้ตังค์เฮ้ย เพื่อนมีหัวฟักทอง ทำไมไม่วางแถวนะ เพราะว่าสุดท้ายสองเส้นนี้มันจะมารวมเป็นเส้นเดียวตรงนี้ อันนี้มันตีได้แค่เส้นเดียวนะ ถ้านายมาวางแถวนะ มันตีได้สองเส้น นาย get ปะ เพื่อนวางจะฝั่งนี้ว่ะ อ๋อ เพื่อนจะให้เราแยก คนละฝั่งเหรอ เอาเฮ้ย เพื่อนเคลียร์ได้แล้วว่ะ ฝั่งนี้เพื่อนเคลียร์ได้ แต่นี้เรายังไม่เคลียร์เลย เพื่อนช่วยเราด้วย เราไม่ได้มีตัวตึงแบบนาย เฮ้ย ไอตัวนี้มันต้องเจอเอเย่นแต่ไม่มีตังค์ยื้อถึงที่สุด เผามัน เอา อย่าหลับ เผามัน มันไม่ตาย อ้าว ตายอยู่ มาอีกเป็นขโยง ให้มันเข้าไปเถอะ เดี๋ยวลองโซโล่ดูว่าผมสามารถโซโล่เอ่อ medium ได้หรือยัง เผาไว้ เผาไว้ สู้ไหวเปล่า เฮ้ย บอสมาแล้วว่ะ ยังไม่มีตัวนี้เลย เอเย่น ตังได้ยังอีกหนึ่งบาท ตัง เออ เอเย่น เอา เอเย่นรับ เออ กดมันไว้ ตีมันไว้ ตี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  เอาเมื่อกี้มันกดตัวไหน ไม่เป็นไรครับ ขายแล้ววางใหม่ ตูด เออ เฮ้ย นี่มันทำหายใช่ไหม ทำหายปะวะ เอเย่นเรา cooldown ครับ เราต้องขายทิ้งแล้วก็ หมุนทำไมวะ ตัวอะไรมาวะน่ะ Explosive ตุ่มโอ้มันระเบิด ไม่ไหวแล้วนะ เอเย่นจัดดิ เอาวางไม่ได้ มอนเยอะเกิน ต้องเหลือที่ไว้ให้เอเย่น เออ วางไม่ทันละ รอ อุ้ยแต่นี่เลือดเป็นแสนอยู่นะ เอเย่นจัดดิ ตูด ปึ๊บ แล้วก็ตูด เออ <laughs> สวย เฮ้ย นี่สองแสนป่ะน่ะ ตูด ปึ๊บ ตูด เรียบร้อย โคตรเปลืองตังค์ ตูด ปึ๊บ ตูด โอเค เดี๋ยวผมมาสุ่มนี้ก่อนนะ สิบตัว เฮ้ย mythic ว่ะ อัปเกรด Titan Cameraman โคตรตึง ศูนย์จุดหนึ่ง ลืมติ๊กเอาไอ้พวกนี้ออกด้วยนะ ต้องมาติ๊กเอง ตัวนี้ไม่ได้นะ Dancing กับ Medic ได้ตัวนี้ไปเลยฮะโอ้แต่ใช้พันห้าโอเคฮะ ตอนนี้เราก็มีทุกระดับละ ตั้งแต่แบบ Common ยัน Mythic โอเค ถือว่าคลิปนี้สุดยอด แจ๋วแจ๋ว มาครับ ได้เวลาวางตัวตึง ตรงนี้ละกัน ยิงมาเลย โอ้ ชิวจัด <laughs> แต่มันหลับเนี่ยเด้จิ้ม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  แต่ว่ามันตีแบบเดี่ยวอะดิ แต่มันไม่จะตีแบบหมู่อยู่หรือเปล่า รอดูกันนะ อัปเกรดครับ ปึ๊บ ยิงรัวกว่าเดิม auto skip ไปเลยครับ ตอนนี้เรา ไททันเต็ม map ตังพอละอัพ โอ้ยังไม่ max อีก ขายพวกนี้ด้วย ปึ๊บ จะได้ตังค์ จะได้เอาตังค์มารีบอัพนะ มันต้อง max แล้ว เออ นี่ไง พออัพไป max แล้วมันจะตีหมู่ใช่ไหม เพราะว่าเหมือนจำได้อยู่ว่าเราเคยเห็นตัวของเพื่อนมันตีหมู่ ตีแบบโคตรตึง มอนยังไม่ทันเกิด มันจะได้เดินมาหาไอ้วงนี้ไหมเนี่ย ขายให้หมดปึ๊บ ขายให้หมด นี่ มันจะปล่อยไฟสีฟ้าอย่างเงี้ย เฮ้ย อย่า มันจะระเบิด นิ่ง นิ่งเลย ต้องอัพให้ max ฮะ มันถึงจะตึง มันถึงจะตีหมู่ สวย โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปหา candy ก่อนนะ ให้มันครบห้าร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกัน
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมไปเก็บ candy ครบห้าร้อยละ แต่ว่าเดี๋ยวเราสุ่มตัวปกติก่อน mythic เป็นอะไรนะกริส Cameraman โบ เกลือ ได้อีกรอบครับ โบ อุ้ย legend ว่ะโอ้ยตัวนี้ไงที่มันเป็นเลเซอร์ โอเค แล้วก็มา claim reward ตรงนี้ได้ปึ๊บ อันนี้ก็โอกาสเหมือนห้าสิบ ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบฝั่งนี้แล้วก็ห้าสิบอีก พวกนี้ โอกาสห้าสิบ ห้าสิบ ปึ๊บ yes อ้าว อ๋อ ต้องมาเปิดอีก หลายขั้นตอน ปึ๊บ โอ้โห เต็มเต็ม ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เราจะดูสองตัวนี้นะ ไอ้ฟักทองกับไอ้เลเซอร์ เราดูฟักทองก่อน อุ้ย ตีกว้างอยู่นะ น่าจะพอใช้ได้อยู่ ไปครับ อัพเป็นเลเวลสอง อุ้ย ตีแบบหมู่ด้วย อัพต่อครับ ปึ๊บ ยังไม่เห็นมันตีเป็นวงกว้างอันเนี้ย <laughs> มอนทำไมมันมาไม่ถึง โอเค ช่างมันเราอัพต่อ ปึ๊บ max แล้วนะ นี่ ตีอย่างรัว โอเค เราจะมาดูเลเซอร์ แต่ว่าถ้าจะเอาค่าเริ่มต้นเนี่ย ฟักทองน่าจะคุ้มกว่า คือมัน stat เท่ากันหมดเลยนะ แต่ราคานี่อันนี้ราคาถูกกว่า สองร้อย เรามาอัพเลเซอร์ขั้นต่อไป ปึ๊บ ตีรัวกว่าเดิม ปึ๊บ นี่เป็นเลเซอร์แล้ว อัพอีก max ละ อันนี้ก็ตึงเหมือนกันตัวนี้ นี่นะ เลเซอร์ตัวเดียวก็แบกระดับ easy ได้เลย ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องเช็ดตัวอื่น โอเคก็ไว้เท่านี้ดีกว่าสำหรับ map Toilet Tower Defense ในคลิปนี้เราก็ได้โอ้ตัวตึงมาเยอะ ถือว่าคุ้ม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ล็อกเนาะ